ใกล้เข้ามาแล้วกับสัปดาห์การใช้ยาอย่างสมเหตุสมผล หรือ RationalDrugUse ซึ่งเป็นนโยบายการใช้ยาในระดับประเทศ แต่หลายคนยังไม่ทราบว่า RDU นี้มีความสำคัญอย่างไร ครั้งนี้เรามาเรียนรู้ความสำคัญกันนะครับ
ประเทศที่มีการใช้ยาแบบสมเหตุสมผล หมายถึงประเทศที่มีกลไกที่สามารถใช้ยาสมเหตุสมผล 3 ประการได้แก่ มีการสร้างจิตสำนึกที่ดี และมีความตระหนักรู้ของบุคคลทุกระดับ มีระบบบริหารจัดการที่ดี มีระบบการกำกับที่มีประสิทธิภาพถูกต้อง เพื่อให้มั่นใจว่าประชาชนของเราจะมีความปลอดภัยในการใช้ยา มีสุขภาพคุณภาพชีวิตที่ดี รวมถึงมีความรู้ในการดูแลตัวเองได้อย่างปลอดภัย ขอเชิญชวนทุกท่านมาร่วมงานสัปดาห์ส่งเสริมการใช้ยาอย่างสมเหตุผล คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล RDU Week 2024 ระหว่างวันที่ 23-25 ธันวาคมนี้ครับ มาร่วมกันไขความลับจักรวาล RDU ด้วยกันนะครับ